ปลายฝนต้นหนาวก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆอีกหนึ่งช่วงนะครับที่เราสามารถที่จะปลูกทุเรียนได้ แต่ปัญหาในการปลูกทุเรียนในช่วงปลายฝนต้นหนาว หรือระยะตลอดเวลาของการปลูกทุเรียนเนี่ยก็จะเจอปัญหาอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือ ถุงต้นพันธุ์นะครับที่ เป็นแกลบ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาของถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบเนี่ยมาแบ่งปัน ปัญหาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ เจ้าสองต้นพันธุ์นี้ นะครับ เจ้าสองต้นนี้คือต้นพันธุ์นะครับที่ล่าสุดเนี่ยต้นเนี้ยผมเพิ่งซื้อมา ส่วนเจ้าต้นนี้นะครับ ผมซื้อมาไว้นานพอสมควรแล้วนะครับ ที่แตกต่างกันคือ ต้นนี้นะครับ ในถุงเขาเนี่ยจะเป็นดิน ส่วนใหญ่จะเป็นดินนะครับ ดินวิธีการสังเกตคือยกแล้วมันหนัก ยกหนักอึ๊บอย่างเงี้ยหนักนะครับ อันนี้เป็นดินนะครับ มองด้วยตาเปล่าก็จะรู้ว่ามันเป็นดิน ส่วนเจ้าต้นเนี้ย มันจะเป็นแกลบ นะครับ ยกขึ้นมันจะเบานะครับ ก็คือดินมันจะมีปริมาณน้อย แต่บริเวณที่อยู่ด้านข้างแบบเนี้ย มันเป็นแกลบ เห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นแกลบ มันเป็นแกลบแกลบ แล้วมีดินผสมบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยการให้น้ำดูนะครับ หนึ่งขันนะครับ เทลงไป นี่ครับ แล้วหนึ่งขันแบบนี้ เทลงไปในถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบ เห็นอะไรไหมครับ ท่านจะเห็นว่า ท่านจะเห็นการซึมของน้ำถุงต้นพันธุ์ที่เป็นดิน อัตราการซึมของน้ำจะค่อยๆซึมลง ค่อยๆซึมไหลลงไป ไหลลงไป ค่อยซึมลงไป แต่ปัญหาของถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบคือ เวลาให้น้ำปุ๊บ น้ำมันซึมหายไปเลย นะครับ น้ำซึม ลงเร็วมากนะครับ ถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบนะครับ ถ้า อยู่ใน เรือนเพาะชำ ที่เป็น ที่เพาะชำต้นพันธุ์ นะครับ อยู่ที่ แปลงขายอย่างเงี้ย เขาจะดีนะครับ เพราะว่าเขามีที่บังแดด หลังจากนั้นเขาจะมีการให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ ต้นพันธุ์จะอยู่ได้ ต้นพันธุ์จะไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ จะสังเกตว่าแต่เวลาเราเอามาปลูกจริง มันจะเกิดปัญหาครับ ปัญหาตรงไหนครับ ก็คือน้ำที่ซึมลงไปเนี่ยซึมเร็ว ก็จริงครับ แต่อย่าลืมว่าเมื่อมันซึมเร็ว ต้นพันธุ์ ก็สูญเสียความชื้นเร็วเช่นเดียวกัน การที่เราเอาไปปลูกในพื้นที่ปลูกจริง พื้นที่โล่งแจ้ง นะครับ จะทำให้ทุเรียนเนี่ยเสียน้ำเสียความชื้นเร็วมาก อาการที่เป็นถุงแกลบแบบนี้นะครับ ถ้าทุเรียนแบบนี้ขาดน้ำแค่วันสองวัน เสียหายเลยนะครับคำว่าเสียหายคืออาจจะไม่ตายทันที แต่ระบบรากฝอยที่อยู่บริเวณอย่างเงี้ย เขาจะแห้งตายไป นะครับ แห้งตาย แห้งตายพอวันพรุ่งนี้เรามาให้น้ำ รากเหล่านี้จะไม่ฟื้นแล้วนะครับ เพราะว่าเขาแห้งไปแล้ว เราจะต้องรออีกประมาณสักเดือน2เดือนจนกว่าเขาจะแตกรากออกมาใหม่ นั่นนะครับ จึงจะทำให้ทุเรียนของเรา ฟื้นกลับมาและเขามีรากใหม่เกิดขึ้น ถามว่า ทุเรียนถุงต้นพันธุ์แกลบเนี่ยสามารถปลูกได้ไหมปลูกได้ครับ แต่ท่านจะต้องคุมความชื้นให้ดีนะครับผมเขาจะใช้คำว่าคุมความชื้นให้ดีและน้ำ ที่ปลูก นะครับจะต้องลงที่โคนเท่านั้น ลงที่โคนต้นเท่านั้น เพราะว่าอัตราการถ่ายความชื้นระหว่างดินกับแกลบมันไม่ดี สมมุติว่าเราไปปลูกปุ๊บฝั่งนี้เป็นดินนะครับเวลาดินถ่ายความชื้นมาปุ๊บไปเจอแกลบ มวลของแกลบเนี่ยมันโปร่งกว่า แล้วความชื้นเนี่ยไม่สามารถที่จะซึมผ่านเข้ามาหาซึมเข้าไปหาบริเวณโคนต้นได้ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ ทุเรียน ถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบมันจะปลูกยาก นะครับปลูกยากกว่าถุงต้นพันธุ์ที่เป็นดินแต่ถ้าเป็นดินเวลาเราดินกลบนะครับด้านข้างดินถ่ายความชื้นเข้ากับดินนะครับความชื้นถ่ายความชื้นจะวิ่งไปหาถึงโคน ลำต้นระบบรากข้างในได้อันนี้จะปลูกง่ายกว่า นะครับแล้วก็ อาจจะไม่จำเป็นต้องให้น้ำทุกวัน อาจจะ 2-3 วันให้น้ำครั้งหนึ่งได้ถ้าเป็นถุงต้นพันธุ์ที่เป็นดินนะครับเพราะว่าความชื้นสม่ำเสมอแล้วเนี่ยเขาจะถ่ายความชื้นสม่ำเสมอแต่ถ้าเป็นถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบ ท่านจะต้อง ให้น้ำทุกวันนะครับ ให้น้ำทุกวันฉะนั้น ถ้าเป็นแปลงปลูกที่เป็นแปลงขนาดใหญ่ๆเนี่ย ถ้าท่านมีถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบ นะครับท่านจะต้องแยกโซนนั่นหมายความว่า โซนที่เป็นแกลบ ปลูกอีกล็อกหนึ่ง โซนที่เป็นดินปลูกอีกล็อกหนึ่งเพราะว่าการให้น้ำจะต้องสัมพันธ์กับความชื้น นะครับความชื้นที่เกิดขึ้น ในโคนนะครับแล้วถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบ รบกวนนะครับอย่าเอาดินมากลบบริเวณนี้ นะครับ อย่าเวลาปลูกเสร็จปุ๊บอย่าเอาดินมากลบเพราะอะไรครับเพราะเวลาให้น้ำเนี่ยเวลาปลูกปุ๊บเนี่ยผมต้องการให้น้ำมันลงเวลาน้ำมากระทบโคนแล้วซึมลงเพื่อให้ไปถึงระบบรากเร็วที่สุด ส่วนถ้าเป็นดินแบบนี้นะครับกลบได้บ้างเล็กน้อยไม่ใช่ปัญหาเพราะดินเวลาถ่ายความชื้นกับดินความชื้นเขาจะนิ่ง หลายๆคนเวลาปลูกปุ๊บถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบเอาดินมาปกเอาดินมาคลุมมูลไส้เดือนบ้างอะไรต่อมีอะไรบ้างที่เป็นละเอียดละเอียดทำให้น้ำไม่ลงโคนครับ พอน้ำไม่ลงโคนความชื้นไม่เข้าไปอยู่ในบริเวณนี้จะกลายเป็นว่าพื้นที่ด้านในแห้ง นะครับพื้นที่ด้านในที่เป็นเบ้าถุงเนี่ยแห้ง นะครับ พอแห้งปุ๊บทีนี้ก็ รากเสียหายเชื้อราเข้าโจมตี สลบครับปลูก100 ต้น 1,000 ต้นก็ตายนะครับเพราะว่า ความชื้นมันไม่ลงนี่คือปัญหาของถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสามารถปลูกได้ไหมปลูกได้ครับแต่ผู้ปลูกจะต้องเข้าใจหลักการให้น้ำถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบนะครับจะต้องให้น้ำทุกวัน นะครับช่วงยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ย ถ้าปลูกเสร็จปุ๊บ สามารถหาวัสดุนะครับบางๆมาคลุมได้นะครับ เพื่อกันความชื้นนะครับ ไม่ให้แดดเผาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้ความชื้นระเหยออก แต่การคลุมวัสดุตรงนี้นะครับ จะต้องคลุมเพื่อให้น้ำลอดผ่านได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าท่านคลุมหนาถึงเวลาให้น้ำปุ๊บแล้วปรากฏว่าน้ำไม่สามารถลงโคนได้ อันนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกัน นะครับ นี่คือปัญหาของถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบนะครับ ตัวนี้เป็นกิ่งกระโดง สาระน่ารู้ อันนี้เป็นถุงเป็นดินนะครับ แต่ถ้าเลือกได้ถ้าเลือก ระหว่างที่ไปซื้อต้นพันธุ์เนี่ยแนะนำแบบไหนนะครับ ถ้าผมมองว่าการปลูกและง่ายที่สุดนะครับ ก็ควรจะเป็นถุงต้นพันธุ์ที่เป็นดินนะครับหนึ่งเขาจะไม่ค่อยเสียความชื้นเร็ว นะครับ ให้น้ำความชื้นเหมาะสม อาจจะ2วัน3วันเขาก็อยู่ได้ แต่ถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบก็สามารถปลูกได้ ระบบรากจะเดินดี ถ้าคุมความชื้นดีๆระบบรากจะเดินดีกว่าครับ เพราะว่า ดินมันโปร่งนะครับ รากจะแทงได้ไวนะเจริญเติบโตได้ดีเร็วนะครับ แต่พอปลูกไปสักระยะหนึ่งจะเกิดเป็นช่องอากาศ นะครับ จะเกิดเป็นช่องอากาศ บริเวณรอบโคนนะครับ เนื่องจากว่า แกลบมันสลายตัว จากนั้นผู้ปลูก สัก 3-4 เดือนเป็นต้นไปนะครับ พอ แกลบเริ่มสลายตัว ท่านก็ต้องเอาดินมาโรยนะครับ ดินป่นๆละเอียดมาโรยเพื่อให้มันซึมให้มันแทรกลงในพื้นที่ไปนะครับ ทุเรียนท่านก็จะไม่ตาย เพิ่มเติมนิดนึงหลายๆท่านเวลาปลูกไปสักระยะหนึ่งอาจสัก 5-6 เดือนนะครับแรกๆก็มาดีจังเลย นะครับ 5-6 เดือนผ่านไปมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทุเรียนมันเหลืองลงเหลืองลง ให้ท่านได้เปิดดูโคนของท่านด้วยนะครับ ว่า มันเกิดจากโพรงอากาศในหลุมหรือไม่ที่เกิดจากแกลบพวกนี้สลายตัวไปนะครับ ถ้าแกลบมันสลายตัวแล้วมันมีหลุมมีโพรงอากาศในเนี้ยเอาดินนะครับเอาดินละเอียดยัดลงไป แล้วก็เอาน้ำรด ให้มันเกิดการแทนที่ลงไป สักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณเดือน 2 เดือนเดี๋ยวทุเรียนเขาทำรากออกมาใหม่ เขาก็จะเจริญเติบโตไปนะครับ นี่คือสาระดีๆจากคลิปนี้นะครับ ปัญหาของ ถุงต้นพันธุ์ที่เป็นแกลบนะครับ นี่นะฮะก็ลองเอาไปปรับใช้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ